สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านอีกแล้วค่ะ วันนี้นุกมาชวนเพื่อนๆทำอีกแล้วค่ะ เมนูไข่นะคะ แต่มีไส้กรอก โดยที่เราเป็นเมนูไอเดียเก๋ๆนะคะ เพิ่มความน่ากินด้วยเห็ดนะคะ ที่ลวกนะคะ รวมถึง แครอทนะคะ ซึ่งจะได้คุณค่าทางอาหารในมื้อเช้าครบทุกอย่างนะคะ เราไปดูวิธีทำกันค่ะ ในช่วงแรกนุกก็จะผ่านะคะ ไส้กรอกออกมาเป็นสองด้านนะคะ เพื่อที่จะเอาไปบุนะคะ ในพิมพ์รูปหัวใจนะคะ แล้วเอาไข่ใส่ตรงพิมพ์รูปหัวใจกันค่ะ ก็จะหยอดไข่ลงไปนะคะ ในพิมพ์นะคะ รูปหัวใจนะคะ ค่อยๆหยอดนะคะ โดยที่เราจะต้องเอาไข่ขาวใส่ลงไปก่อนค่ะ แล้วใส่ไข่แดงมันจะได้อยู่กึ่งกลางนะคะ จัดจานกันนะคะ ค่อยๆแซะนะคะ ซึ่งอันนี้เกิดจากเราไม่ได้ใส่สเปรย์น้ำมันนะคะ เมื่อกี้ลืมนะคะ แต่ถ้านั่นก็ควรใส่สเปรย์น้ำมันน่าจะได้แซะออกจากพิมพ์ง่ายๆนะคะ แล้วก็ตัดแต่งให้มันสวยงามนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ามันมีขอบนะคะ เราก็ดึงหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็เขียนลายพร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟทานกับผักนะคะ ที่เรานาบกับกระทะไว้นะคะ ปังมุ้งมิ้งนะคะ แล้วก็ผักนะคะ ซึ่งเราจะเน้นใช้ แครอทนะคะ แล้วก็เห็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนลายมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งให้เด็กๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนลายมุ้งมิ้งกันนะคะ โดยที่เราจะใช้ ซอสมะเขือเทศอีกแล้วนะคะ และก็ควรเตรียม ไม้จิ้มฟันไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะเขียนลายเป็นรูปหัวใจนะคะ ให้เข้ากับเทรนนะคะ ลากเส้นนิดนึง นะคะสำหรับนะคะ หั่นไส้กรอกเสร็จวางลงไปในพิมพ์ค่ะ นะคะอันนี้นุ่งก็มาต่อกันเนาะเทน้ำมันก่อนนะคะเพื่อที่จะกันติดนะคะพิมพ์นะคะ แสงดีมากเลยเช้าวันนี้นะคะสเปรย์น้ำมันแนะนำให้เป็นอ่า น้ำมันมะกอกนะคะทีนี้เราจะค่อยๆใส่ไข่ลงไปนะคะในไส้กรอก เป็นเมนูเช้าๆนะคะให้ลูกไปโรงเรียนได้นะคะ ค่อยๆประณีตหน่อยนึงนะ เดี๋ยวเราก็แต่งหน้าเก๋ๆนะคะแล้วก็ให้เด็กๆนะรอสุกก่อนเดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะใส่ขวา เอาฝาปิดไว้เนาะ ได้นะคะเราต้องดูให้มันสุกนะคะโดยใช้กระทะแล้วก็ใช้เล็บร้อนนะคะ ฝาปิดไว้เนาะ แล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะจัดจานกันนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะจัดจานกันนะคะว่าจะตกแต่งยังไงนะคะโดยที่นุกใช้ไอเดียนุกคิดว่าน่าจะเป็น เป็นอะไรวะอ้วน
น่าจะเป็นแมวเหมือนเดิม
คือนุกจะใช้ไอเดียให้เป็นแมวเหมือนเดิมนะคะเนื่องจากที่กดจมูกหมีนุกไม่มีนะเดี๋ยวถ้าซื้อที่กดจมูกหมีแล้วก็จะเอามาแจกเพื่อนๆด้วยนะคะไว้เป็นไอเดียตอนตอนทำเช้าๆกันนะคะเริ่มจัดจานกันนะคะแซะออกค่ะรอบนี้จะแซะง่ายหน่อยนึงเพราะเราใช้สเปรย์น้ำมันช่วยนะคะ ใช้สเปรย์น้ำมันช่วยนะเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าแต่งตากันนะคะ โดยที่เราจะต้องหั่นสาหร่ายไว้แล้วให้เป็นเส้นๆนะคะแล้วเดี๋ยวเรากดตากันค่ะเหมือนทุกครั้ง สาหร่ายแผ่นสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ โดยในส่วนของจมูกเราจะใช้ เห็ดนะคะ บางคนบอกเป็นสิงโตก็ได้นะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะเขียนลายที่ตากันนะคะ เอ๊ะ เขียนลายข้างๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟคู่กับเห็ดนะคะ แต้มจมูกให้เขานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะวางเห็ดนะคะ ก่อนที่จะขีดนะคะ เห็ดแล้วก็แครอทนะคะ เพื่อที่ให้เด็กๆทานนะคะ ในมื้อเช้า ตกแต่งเป็นอันเสร็จนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home ด้วยกันด้วยด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคิดจะแชร์สูตรง่ายๆอย่างนี้นะคะ กดแชร์ได้เลยนะคะสำหรับเมนูอาหารเช้าง่ายๆสำหรับเด็กๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นุกก็จากลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ